หนุ่ม รอน้องมารับอยู่ ไปเที่ยวสนุก ดีมากชื่นใจอากาศดี พวกอาจารย์เขาวางแผนกันเขาอยากให้แม่ไปเที่ยวนมแม่นี่ก็โชคดีนะอาจารย์ก็รู้จักว่าเออพาแม่ไปเปิดหูเปิดตา อากาศดีได้เดินเดินสี่รอบขึ้นเขา วนไปวนมาได้สี่กิโล เขาพาไปเที่ยวฟาร์มโชคชัย อืมดี ทีนี้ รายการต่อไปก็นอนกับยายมั่งนอนกับหนุ่มมั่งเดี๋ยวจะไปหาหรอกแต่ไม่รู้เป็นวันไหน ว่าปีหนึ่งเนี่ยไปแล้วก็ติดใจนะหนุ่มไปเออได้ผ่อนคลาย ได้เห็นอะไรต่ออะไรแม่ก็ว่าเออ วางมือได้แล้ว นกมันก็เป็นขึ้นเยอะแล้วดีแล้วล่ะมันจะได้แข็งแกร่งขึ้น ที่ถามไม่อยากถ่ายคลิปไม่ใช่อะไรหรอกมันม้วนช้าบางทีก็มันไม่มีเน็ตมันก็ไม่หมุนม้วนม้วนมันมันจุ๊บทุกทีเลยอ่ะ